ทุกคนวันนี้นัดอยู่ที่ร้านขนมปังเมืองทองธานีค่ะ จะพาทุกคนมากินขนมปังเลเยอร์ แต่ที่ร้านนี้เขามีทิมเบอร์ริงแบบนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีครัวซอง แล้วก็จะเป็นขนมบียอสต่างๆนะคะ หลากหลายไส้หลากหลายหน้าน่ากินสุดๆไปเลยทุกคน แล้วก็ร้านนะคะ ตกแต่งน่ารักสไตล์มินิมอลนี่นะคะที่เราสั่งมานะคะ ก็จะเป็น 3 ตัวนี้เลยนะคะทุกคน ตัวแรกก็จะเป็นทิมเบอร์ริงนะคะ เป็นนูเทลล่าค่ะทุกคน ตัวแป้งมันเหมือนครัวซองมากเลยนะคะ แล้วก็ไส้จุกๆแบบนี้เลย แต่ก็คือแอบหวานนิดนึงนะทุกคน ตัวที่ 2 เป็นขนมปังเลเยอร์แบบนี้นะคะ เรามาตอนที่เขาอบเสร็จพอดีเลยค่ะ เป็นเลเยอร์แบบนี้จริง ๆ ไม่จกตาหนูทุกคน แล้วก็อร่อยหอมเนยมากๆ ส่วนตัวที่ 3 นะคะก็จะเป็นขนมบียอสนะคะ เป็นรสแมคคาเดเมียค่ะทุกคน จะบอกว่าอันนี้แอบหวานนิดนึงนะ ใครไม่ชอบหวานอะก็คือไม่ควรสั่งหน้านี้นะทุกคน จริงๆ ที่ร้านนี้มีขนมที่น่ากินหลายอย่างมากเลยนะทุกคน ใครผ่านไปอย่าลืมแวะไปกินกันนะคะ